สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา Mix and Match เสื้อผ้ากับแมสกันค่ะ โดยวันนี้เราจะใช้แมสจากแบรนด์ Medtex นะคะ เริ่มจากสีแรกเลยเป็นสีแดงไวน์ค่ะ สายแมสของเขานะคะ สามารถปรับได้ค่ะ ใส่แล้วไม่เจ็บหูแน่นอน อันนี้เราใส่เป็นแบบรัดคล้องเหนือศีรษะนะคะ ต่อไปเป็นสี Sunlight นะคะ สีนี้เราชอบมากเพราะมันดูสดใสมากเลยค่ะทุกคน อันนี้เราใส่แบบคล้องบริเวณหลังหูนะคะ ตัวหน้ากากผ้า Medtex นะคะ จะมีทั้งหมด สาม ชั้นค่ะ ชั้นนอกสุดเนี่ยจะสะท้อนน้ำนะคะ ส่วนชั้นกลางเนี่ยจะต้านแบคทีเรียและสามารถใส่แผ่นกรองเพิ่มเติมได้ค่ะ ส่วนชั้นในเนี่ยซึมซับน้ำได้ดีมากค่ะ แล้วก็นุ่มมากด้วย ลวดตรงบริเวณจมูกก็แข็งแรงมากๆเลยค่ะทุกคน ต่อไปเป็นสีดำขาวนะคะ สีนี้นี่เท่มากเลยค่ะทุกคน อันนี้เราจะใส่เป็นแบบของบริเวณท้ายทอยนะคะ ด้วยความที่สายเนี่ยสามารถปรับได้แมสก็เลยเรียบไปกับใบหน้าเลยค่ะทุกคน ต่อไปเป็นสี Sunset นะคะ เราสามารถปรับสายให้แน่น เพื่อลดปัญหาการเกิดการรั่วไหลได้ค่ะ สีต่อไปเป็นสีน้ำตาลทรายค่ะ เวลาที่เราไม่ได้ใช้งานนะคะ เราก็สามารถปรับสายไว้คล้องคอได้ค่ะ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอท Medtex Thailand เลยนะคะ